เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันแบบ สองหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับขอแบบแซ่บๆเหมือนวันนั้นนะเว้ยคือแบบวันนี้แบบพี่แค่อยากจะรู้ว่าพี่อยากจะสู้เองได้หรือเปล่าแค่นั้นเองแบบสองคนอ่ะเพราะว่าวันนั้นพี่โดนยิงยับเลยไง โอ้ย คีย์บอร์ดกูค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องถึงมือพี่ฟุกอะครับผมคนเดียวก็จบแล้ว
อ้าว
ฮะตึงฮะเอา
เฮ้ย
เรียบร้อยอ่ะอีกคนนึงอยู่ไหน เอ้ยเอ้ย ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับนะก็วันนี้มาอยู่กับผมทุกคนจารทีมนะครับทุกคนครับทุกคนน่าจะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยพี่ลงคลิปแบบว่าหนึ่งหนึ่งไปเยอะมากเลยใช่ไหมฮะคือมันมีอยู่แมตช์หนึ่งเว้ยที่ผมแบบว่าโดนยิงยับเลยแล้วก็โดนเกณฑ์ด้วยนะครับนั่นก็คือแมตช์ที่ผมเนี่ยสู้กับ Insania Channel นะครับกับ Dreamer นะครับคือคลิปนั้นเนี่ยจะเป็นคลิปที่ผม สองหนึ่ง กับมันนะครับแล้วก็มีหลายคนนะครับบอกว่าพี่ Dreamer เหลี่ยมพี่ Insania เหลี่ยมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นกันแบบดีๆเอาแบบเน็ตไม่กระตุกนะครับทุกคนอันนี้ผมเปลี่ยนสายเน็ตเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วเน็ตน่าจะเริ่มหายกระตุกนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันแบบ สองหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้นะทุกคนผมไม่ได้มาแบบจะเอาชนะอะไรมากมายนะครับคือผมอยากรู้ว่าผมเนี่ยจะสู้น้องมันได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าคลิปนั้นเนี่ยผมโดนยิงแบบยับมากคือแพ้ด้วยสกอร์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้หลังจากที่ผมไปฝึกมานะทุกคนผมจะเก่งขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับเราจะสู้ สองหนึ่ง กับมะม่วงแล้วก็ Dreamer ไหวหรือเปล่านะทุกคนนะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับทุกคนแล้วก็ฝากกดติดตามพี่ด้วยนะครับจะหนึ่งล้านสองแสนแล้วทุกคนฝากกดติดตามหน่อยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนที่เราสร้างห้องเลยแล้วกันนะครับนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับไปไปกันโอเคมามาดูกันว่าวันนี้พี่จะล้างแค้นได้สำเร็จหรือเปล่าเราเองสองคนน่ะ
เดี๋ยวก็ตายอีกหรอกครับน้อง
ทำเหลี่ยมนะเว้ย
เอาแบบมาทีละคนนะ
ได้อะ
เออขอแบบขอแบบแซ่บๆเหมือนวันนั้นนะเว้ยคือแบบวันนี้แบบพี่แค่อยากจะรู้ว่าพี่อยากจะสู้เองได้หรือเปล่าแค่นั้นเองแบบสองคนน่ะเพราะว่าวันนั้นพี่โดนยิงยับเลยไง
ได้ได้หมดอ่ะ
ๆได้เลยพี่ได้เลย
วันนี้
ระวังเจ็ดศูนย์นะครับ
ว่าผมไม่เจ็ดศูนย์แน่นอนอย่างน้อยผมต้องได้สักสองเกมอะทีละคนนะเว้ย
อาดีมพี่ให้เองไปก่อนเลย
ได้เลย
มาดีมาแตกก่อนก็ได้ เอ้ยเอ้ย
ทำไมผมแบบแบบนะ โหดีต้องให้ถึง
โอ้ยดี โอ้ย คีย์บอร์ดกูค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องถึงมือพี่ฟุกอะครับผมคนเดียวก็จบแล้ว
อ้าว
ไอ้ทุกคนคีย์บอร์ดกูค้าง
อ้าวตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ลนลนลนเกิดอาการลนคนทุกคนครับผมขอโทษ
พี่รู้ว่าดีมเซียนด่านนี้ไปพี่จะให้เองไปอีกรอบหนึ่ง
ผมก็เลยเล่นไม่ออก ครับผม
จู้จู้ดิมจู้จู้
เฮ้ย
เอาเอาเอาตั้งตั้งไอวอลไม่ได้
ไปห้ามชุบกันนะเว้ย
ตั้งไอวอลไม่ติด
ชุบกันนี่คนดู dislike นะเว้ย
ไม่โชบไม่โชบ ไม่มีเกียร์วันนี้ เฮ้ยทำไมเงียบกันจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเรียบร้อยสองคน
อืม
พี่เมื่อกี้ขัดจังหวะพี่
ขัดจังหวะอะไรผมยังไม่ได้ขัดเลย
โอเคไอ้ดีมนั่งเงียบเลยพี่บอกแล้วว่าเองไปขนาดมือพี่หลอก
พี่ไปก่อนบ้างพี่ไปก่อนบ้างพี่ฟุก
อืม โอเคน้องชาย
ไอ้ฟุกตึงอยู่นะไอ้ฟุกนี่อันดับหนึ่งของพี่เนม MNJTV เลยนะ
ตอนนี้ดีมเมอร์เป็นอันดับหนึ่งแล้วครับ
ใช่ครับ อันดับสองนะครับ
ตึงเกินตึงเกิน
เฮ้ย เอ้ยตึงเหรอตึงเหรอ
เอาไง ทุกคนฮะ ทีมสู้ๆทีมสู้ๆ
ยังไงวะเดมออกมา ออกมาออกมา <laughs> เรียบร้อย
เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยไม่โคตรตึงเลยไก่ฟุกอ่ะแบบลุ้นลุ้นเจ้าเหนียวเลยอ่ะผมว่าต้องต้องมีช็อกกันบ้างละ
อ้าวเฮ้ย
พี่ฟุกไม่ต้องผมเอง
ไม่ต้องถึงมือพี่ฟุกว่ะ
อ่าเองเองวิ่งขึ้นมานะเดี๋ยวพี่ไม่ด่าเองเองวิ่งมาตรงไอ้ไอ้เนี่ย
อ่ะได้
พี่จะยืนแบบเป็นคาวบอยให้เองยิงเลย
อ๋อไม่มีดักใช่ไหมไม่มีดักใช่ไหม
ไม่ได้ไม่มีพอเมื่อไหร่บอกเลยเอายัง
อ่ะ
เอ้ย
ฮะตึงฮะตอนนี้
เฮ้ย
เรียบร้อยอ่าอีกคนนึงอยู่ไหน เอ้ยเฮ้ย
สู้
เฮ้ย
ติดอะเมื่อกี้
เฮ้ย
กระโดดติดอยู่กับที่อะ
เน็ตเน็ตบ้านนี้เป็นไรวะ
เออ
อ่ะเด็ดอีกแล้ว <laughs> เด็ดเด็ดบ้านมึงดิ
อยู่กับที่อะเมื่อกี้
เออ
โอ้ก็แบบว่าคมเกินอะครับก็น้องๆก็ดูเอาละกันหนึ่งดันหนึ่งคิวโอ้เกินไปก็เจ้านี้ก็คมเกินจะแบบตั้งไอ้วอลไก่ไปหน่อยแต่ก็คมเกิน
พี่ฟุกจัดมั่งดิพี่
พี่บอกแล้ววันนี้พี่อบาวคืนคือตอนนั้นน่ะเอกปาดดีกับพี่ไว้มันเป็นแรงแค้นที่พี่สะสมมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว
ได้ได้
เจอกันเกงเหลืองไหมพี่
เฮ้ยเกณฑ์เหลืองที่เอาเกณฑ์ไหนอะ โอ้
เป็นไงครับ โอ้ยแค่ยอม
ไอ้ฟุกของขึ้นเหรอ เฮ้ยไอ้ฟุกเอาจริงก่อนทุกคน
เอาพี่ฟุกทีมวิวให้พี่เนมมาเล่นทำไมอ่ะ
ฮะ
เอ็มเอ็นเจ เอ็ม เอ็น เจ อยู่ในดิสด้วยอ่ะทุกคนแบบอยากเรียกมาดูจังตอนแบบดูสิโดนยิง เหลี่ยมหมอเหลี่ยมหมอเหลี่ยมคืนนะ
ดิว่าสู้เขา
ดีเบอร์ไออยู่ไหนมึงอยู่ไหนวะดีเบอร์
เออทีม
เอ้ยเอ้ยโอ้ย
เฮ้ยดักนะดักนะเล่นดักนะ
เอ้ยขอโทษลวนลวน
ตอนนี้ดิฟเฟอร์จริงจังมากฮะ
ยังไงครับเอ้ยอ่า
ยืนทำไมอะยืนนิ่งๆอะ
Dreamer เป็นไรวะ
บอกแล้วเน็ตมันหลุด
เอ้ยโอ้ยมันมันอ้างเน็ตหลุดอ่ะทุกคนมึงก็ใช้เน็ตเดียวกูพวกมึงหลุดกูหลุดอ่ะ
แม่ง
<laughs> เราเตอร์กันเดียวกันถ้าพวกมึงชนะพี่พี่พาไปกินโออิชิแกรน
อ่ะได้
อ่าได้
พูดพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
หัวละหมื่นไปเลย
อ้าว
รู้แล้วนะ
มึงอย่าลุมกูอย่าเกณฑ์กูก็พอเฮ้ยเอาว่ะทุกคนไม่คึกว่ะ
เก็บไว้
คือแบบเราต้องพูดให้มันเป็นแรงกระตุ้นนะครับ
เฮ้ย ไม่ทำไมเขาโหดจังวะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอเหลี่ยมหน่อย
หัวแตก
สวย
อยู่สู้ๆงัดลูกเอาซองมางัดหัวเลยโป้ง
เฮ้ย แป๊บนึงขอเวลานอก มึงเล่นลูกซองเหรอ
อ่าเล่นเลเซอร์ก็ได้อะ
มันโกงผมทุกคนมันเล่นลูกซองเหลี่ยมอะ เหลี่ยมอะน้องเหลี่ยมอะ
โอ้ยเขายืนรอเลยเขายืนรอเลย
มึงเล่นลูกซองก่อน
โอ้ย
โอ้แม่งยืนรอกูอ่ะ
ยืนรออะไร
ยืนรอมันเหมือนคุณนั่นแหละครับ
ยังได้เหลี่ยม ได้เหลี่ยมข้างไอ้บอย
ยืนรอเหมือนคุณนั่นแหละครับ
เอาเดี๋ยวมึงยืนรอกูเล่นมากนะทำไมต้องเห็นโอ้ยชิคแกนดีกว่าพี่เดี๋ยวมาพี่ไม่เข้าใจ
เฮ้ยโกง โกงเฮ้ยโกง
อ่าไม่ขอเวลานอกครับไม่ขอเวลานอกครับไม่ถือว่าโกง
มีปืน
ไม่ครับอัดตัวครับอัดตัวครับ
เอาเอาปืนนะเอาปืนเอาปืนเอาปืนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าพี่เหลี่ยมนะถ้าพี่เหลี่ยม
ผมจะฟ้องอาจารย์โกโจนะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
โกงโกง
อ้าวโกงอะไรอ่ะกูโกงอะไรอ่ะ
โอ้
อ้าว
โอ้
ทางไอ้วอลเลยอ่ะทุกคน
ไอ้วออะไรมึงตั้งมาตัวเองก็บอกกูโกง
ผมติดของพี่
พี่
ฟ้องฟ้องพี่เนมดิฟ้องพี่เนมดิ
พี่เนม
อ่ะพี่เดมอะไรพี่เดมอะไรอ่าบอกอะไรครับ
โอ้มามาให้ยิงก่อนเลยหนึ่งตัวโกเมื่อกี้
แต่มาเรียกมาพี่เดมอ่ะเรียกมาดิ
หนีเลยแล้วเอ้ยอ้าว อีกอย่างวะ
วายตายแล้วหรอ
ตายแล้วเหรอ
เอา
วาย
แต่บอกว่าห้ามเกลียดไง
เกลียดอะไร
เอ้าตัวเองเกรียนก่อนอ่ะ
เกลียดอะไรกูไม่ได้เกลียดเลยเลยทำไมพวกนายต้องแบบเล่นกันอย่างนี้เอ้าเอามึงเอามึงอยากลุมกูกูมึงก็ลุมมา
เอา
เอาจริงละเอาจริงละปล่อยมันลุมผมทุกคน
อ่า
เดี๋ยวพอแพ้ก็มาอ้างว่าโดนลุม
เออ
อ้าว
ก็มึงลุมกูจริงป่ะ <laughs> เมื่อกี้กูเดินไปมึงก็ดักยิงกูตายห่าเลยเมื่อกี้ อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ย เหลี่ยมของมึงอะฮะ
ดี เวอร์สตูดิโอทีมทีมเขา
เหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอ เหลี่ยมหมอเหลี่ยมหมอพวกมึงอะเหลี่ยม <laughs> เหลี่ยมเหรอ กูสามศพเลย
พี่อยู่ไหน
เฮ้ยอยู่ไหน
ไม่บอก
อยู่บ้านครับอยู่บ้านพี่ทีม
ไง
โอ้เดี๋ยว
เก่งเหรอพวกมึงฮะเอ้ยเอ้ยไม่ไม่จะชุบไอ้เหี้ยเอ้ยกูค้างเอากูค้าง ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
อ่านให้นะเกม
ไปก่อนว่ะแม่ง
เอาเอาไปไหนเฮ้ย
โกงโกงแบบนี้ใครจะเล่นด้วยวะ
เอาเอากูโกงอะไรกูกูกูยิงหัวมึงว่าบอกกูโกงอะไรวะ
น้องปั๊มยาอยู่ก็มายิง
เออ
เอามาปั๊มยาตอนไหนอะเว้ยทุกคนครับก็วันนี้ผมก็สั่งสอนเด็กเกรียนไปสองคนนะครับทุกคนไอสองตัวบาทนะ
พี่ พี่ เอาพี่ พี่
ที่ไหน
ขอขอแก้มืออีกเกมได้เปล่า
เฮ้ยไม่ได้แพ้แล้วเดี๋ยวเอาไว้เกมหน้าไปฝึกมาก่อนไปบอก
โอ้
เอ็ม เอ เจ ฝึกเยอะๆจะได้แบบวันโหดแบบพี่ทีมก็ถ้าเกิดว่า
โอ้
เอ็ม เอ เจ ฝึกไม่เยอะก็มาฝึกกับพี่ได้ พี่ก็จะเป็นอาจารย์ชั่วคราวให้
แต่ผมไม่เป็นอาจารย์แบบพี่หรอกอาจารย์เหลี่ยมๆอ่ะ
เออ อาจารย์เหลี่ยมไม่เอา
<laughs> เอามันด่าผมเหลี่ยมเมื่อยืนดักกูจะกูต้องเล่นดักมึงเนี่ยกูวิ่งแต่ตลอดกูตรงไหน
โอ้พี่มาดักผมก่อน
เอาเอาเอาถ้าเกิดผมผิดยังไงผมก็ขอโทษทุกคนด้วยนะผมก็เล่นเท่าที่ผมเล่นได้อะเออเอาเอาพี่เหลี่ยมก็ได้พี่พี่ยอมรับเอาพี่เหลี่ยมก็ได้พี่ขอโทษโอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมแล้วก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็ไปติดตามอ่าน้องผมได้นะครับทุกคนช่อง Dreamer นะครับแล้วก็ช่อง Insania Channel นะทุกคนนะตามบนจอเลยนะครับไปติดตามได้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับบ๊ายบาย
เข้ามาพี่